L B X on the track.
We are white line มึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายให้มึงหลบไปก่อนอย่ามาขวางทางมึงควรชิดซ้ายพวกกูอยู่กันเหมือนFamถ้าใครเดือดร้อนพวกกูไม่หาย White line on the top yea we are gonna fly We are white line มึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายให้มึงหลบไปก่อนอย่ามาขวางทางมึงควรชิดซ้ายพวกกูอยู่กันเหมือนFamถ้าใครเดือดร้อนพวกกูไม่หาย White line on the top yea we are gonna fly Work hard everyday พวกกู spend the แบงก์เทาสูทขาวเด่นเป็นสง่าใครๆก็รู้ในแก๊งเราคำว่าnumber oneถ้าอยากจะได้มาแย่งเอาเฮียดำสั่งพวกกูลุยระวังมึงเจอกูแทงยาวบอสขนมน่ะคือking of control last night แม่มึง call me และกู fuck her บนcondo กูcrossมึง ankle break เหมือน rajon rondo white line that's my name ให้มึงจำเอาไว้ไอ้หน้าโง่
We are white line มึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายให้มึงหลบไปก่อนอย่ามาขวางทางมึงควรชิดซ้ายพวกกูอยู่กันเหมือนFamถ้าใครเดือดร้อนพวกกูไม่หาย White line on the top yea we are gonna fly
C two city พวกกู on the top ให้มึงดูกันดีว่าพวกกูแม่งโคตร hot ระวังตัวไว้ให้ดีระวังพวกมึงจะ so shock your bitch is so hot กูเลยจับเธอ blow job ใครทำเพื่อนกูเจ็บกูบอกเลยมึงต้องตายสูทพวกกูสีขาวแต่เป็นขาวที่อันตราย I got my friend my G on my mind และมึงก็จำเอาไว้ให้ดีว่า we are the white line We are white line มึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายให้มึงหลบไปก่อนอย่ามาขวางทางมึงควรชิดซ้ายพวกกูอยู่กันเหมือนFamถ้าใครเดือดร้อนพวกกูไม่หาย White line on the top yea we are gonna fly We are white line มึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายให้มึงหลบไปก่อนอย่ามาขวางทางมึงควรชิดซ้ายพวกกูอยู่กันเหมือนFamถ้าใครเดือดร้อนพวกกูไม่หาย White line on the top yea we are gonna fly.